วันนี้มาทำ
ก๋วยเตี๋ยวคั่ว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แต่ว่า
ก๋วยเตี๋ยวคั่วหมู
ใช่เราไม่อยากกินไก่เราก็เลยเปลี่ยนเป็น หมูสับหมูชิ้นก็ไม่ชอบก็เลยเป็นหมูสับ ใส่ซีอิ๊วขาว อันนี้คั่วก๋วยเตี๋ยวคั่วอะไรก็ไม่รู้ละหมูก็ใส่ปลาหมึกก็ใส่คือใส่ตามใจชอบอะ จะว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ไม่ใช่ความจริงก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วตามใจฉัน ใส่ทุกอย่างที่อยากกิน ใส่ทุกอย่างที่ชอบ พอหมูสุกปลาหมึกสุกแล้วก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยอันนี้เราก็จะมีการแบบยีๆแล้วก็ตัดเรียบร้อยละ นี่พอเส้นสุกแห้งดีแล้วเราก็จะ ใส่ไข่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะคลุกๆๆกันเลย เราใส่ไข่ทีหลังเพื่อให้ไข่มันเคลือบเส้นอันนี้ตอนนี้ไข่ก็เริ่มเคลือบเส้นแล้วก็เริ่มสุกแล้ว พอสุกแล้วแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็ โรยต้นหอมเป็นอันเสร็จ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไป ตักใส่จานทานได้เลยจ้า จ้า กินทีเป็นกะละมังเลยจ้า อร่อยมาก